สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Mouth TV นะครับผมสำหรับคลิปนี้ข่าวนี้นะก็มีเขามีการคาดการณ์หรือว่านักวิจัยนะครับมีการคาดการณ์เรื่องอัตรา การเจริญพันธุ์นะครับลดลงทั่วโลกนะครับนักวิจัยคาดว่า 23 ประเทศรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะ ประชากรจะหายไปครึ่งหนึ่งในปี 2100 นะครับ 2100 นะก็คืออีกประมาณ 80 ปีข้างหน้าครับผมอีก 80 ปีข้างหน้า ประชากรไทยเราอ่ะจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งสมมติว่าตอนนี้เรามี 60-70 ล้านคนใช่ไหมก็อาจจะเหลือประมาณ 35 ล้านคน 35 ล้านคนก็ยังเยอะอยู่นะ นะแต่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ยุคที่มี ผู้สูงอายุมากขึ้นหรือเปล่านะ นักวิจัยด้านประชากรเตือนนะครับให้ประเทศต่างๆที่ทั่วโลกนะครับรับมือกับอัตราการเจริญพันธุ์ที่ลดต่ำลงจนน่าตกใจซึ่งคาดว่าจะทำให้ทุกประเทศทั่วโลกมีประชากรลดลงเมื่อสิ้นทศวรรษที่ 21 นะครับผมโดยมีอย่างน้อย 23 ประเทศที่ประชากรจะลดลงถึงครึ่งซึ่งมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยนะครับ มันจะมองเป็นมุมข่าวดีหรือข่าวร้ายถ้ามองในมุมข่าวดีอัตราการเจริญพันธุ์ลดลงทรัพยากรอาจจะถูกคอนซูมหรือว่าถูกใช้ น้อยลงหรือเปล่าอันนี้ทรัพยากรนะทรัพยากรนะครับถ้ามองอีกมุมนึงนะมองอีกมุมนึงถ้ามองอีกมุมนึงก็ ไม่รู้ดิมองท่านผู้ชมอาจจะมองอีกคนละมุมกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ่ะมาดูสกู๊ปในเรื่องนี้ทางด้านสื่อ BBC Thailand นะเขาก็ได้สื่อ BBC News ของไทยนะเขาก็ได้ เปิดเผยบทความเรื่องนี้นะครับบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับประชากรลดลงก็คือจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นในหลายประเทศนะอัตราการเจริญพันธุ์หรือค่าเฉลี่ยการมีบุตรของผู้หญิง1คนกำลังลดลงเมื่ออัตราการเจริญพันธุ์ของประเทศตกต่ำกว่าประมาณ 2.1 จำนวนประชากร จะเริ่มหดตัวลงในปี 1950 ในช่วงชีวิตหนึ่งของผู้หญิงมีลูกเฉลี่ย 4.7 คน สถาบันเมทริกสุขภาพและการประเมินผลมหาวิทยาลัยวอชิงตันรายงานว่าอัตราการเจริญพันธุ์ทั่วโลกลดลงเหลือครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 2.4 คนเมื่อปี 2017 นะครับรายงานชิ้นล่าสุดที่เพิ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม คาดว่าอัตราเจริญพันธุ์จะตกลงเรื่อย จนเหลือแค่ 1.7 คนในปี 2010 2,100 ขออภัยครับ 2,100 นะ 2,100 อีก 80 ปีข้างหน้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับหญิงไทยติดอันดับ 10หญิงไทยติดอันดับ 10นะครับผม อันดับโลกนะอันดับ 10 อันดับโลกครับแม่มีลูกน้อยขณะที่แม่ทั่วโลกมีบุตรลดลง แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือสังคมสูงอายุนะครับผมคนสูงวัยในครอบครัวข้ามรุ่นนะครับอยู่อย่างไรเมื่อไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ เมื่อโลกมีผู้สูงอายุมากกว่าเด็กชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างไรนะอันนี้เขาเป็นประเด็นที่ตั้งสมมติฐานในอนาคตนะครับว่าเฮ้ยผู้สูงอายุนะครับผมจะมีมากขึ้นข้ามรุ่นมากขึ้นนะครับจะเป็นอย่างไรแล้วก็ผู้สูงอายุจะมีมากกว่าเด็กนะครับชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับผม จากการคำนวณนี้นะครับนักวิจัยคาดว่าประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นไปถึง 9.7 พันล้านคนในราวปี 64 และอีก 44 ปีข้างหน้า จากนั้นจะลดลงเหลือ 8.8 พันล้านคนนะครับเมื่อสิ้นทศวรรษศตวรรษที่ 21 นั่นเองนะครับการที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกมีประชากร ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นนี้นับว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ทีเดียวศาสตราจารย์คริสโตเฟอร์เมเรอร์นะครับผมผู้ทำการกล่าวนะครับผมผู้ที่ทำวิจัยนะศาสตราจารย์คริสโตเฟอร์เมเร่เนี่ยเขาทำการวิจัยนะเป็นผู้วิจัยกล่าวกับ BBC เลยนะท่านผู้ชมครับ ผมนะครับคิดว่านะเป็นเรื่องยากมากที่เราจะคิดถึงปัญหานี้ได้อย่างครอบคลุมหรือตระหนักอย่างแท้จริงว่าสถานการณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนเราต้องยกเครื่องสังคมทั้งหมดเพื่อรับมือกับเรื่องนี้นะอันนี้ก็มีกราฟิกขึ้นมานะตั้งแต่ปี 1950 นะครับไล่มา 60 970 1980 990 นะครับปี 2000 2010 และปี 2017 มีอัตรานะอันนี้อัตราเจริญพันธุ์นะกราฟอัตราเจริญพันธุ์ของโลกนะครับจำนวนทารกนะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะรอดชีวิต ต่อผู้หญิง1คนนะครับผมลดลงนะครับผม แล้วก็ผู้หญิงชาติไหนอันนี้ก็เป็นกราฟเกี่ยวกับผู้หญิงชาติไหนผมก็จะให้ขึ้นภาพสไลด์เนาะภาพสไลด์ผู้หญิงชาติไหนมี ลูกน้อยที่สุดนะครับ10 ประเทศแรกนะที่มีอัตราการเจริญพันธุ์เฉลี่ยต่ำสุดในปี 2017 นะครับก็มีไซปรัสไต้หวันนะครับผม เกาหลีใต้นะครับ มาเรื่อยๆนะเป็น1 1 1 เกาหลีใต้ 1.2 นะ อันดอร่านี่ผมไม่รู้จักในประเทศนี้ 1.2 นะครับเปอร์โตริโก 1.2 ไทย 1.2 นะบอสเนียแอนด์ เฮอร์เซโกวีนานะครับผม 1.3 โปแลนด์ 1.3 มอลโดวา 1.3 แล้วก็ญี่ปุ่นนะ 1.3 ญี่ปุ่นนี่ผมเห็นนะเขากลับมาใช้ผู้สูงอายุในการทำงานเพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายมั้งเพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายเป็นนโยบายของรัฐบาลของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่าตอนเราไปสนามบินอ่ะจะเห็น ผู้สูงวัยอ่ะญี่ปุ่นอ่ะมาทำการสแกนนู่นนี่นั่นเต๊ดอะไรเงี้ย มาสแกนให้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกกราฟหนึ่งก็เกี่ยวกับ ผู้หญิงชาติไหนมีลูกมากที่สุดนะครับก็10ประเทศแรกที่มีอัตราการเจริญพันธุ์สูงสุดในปี 2017 นะครับผมก็มีไนเจอร์นะอันนี้น่าจะไปทางนู่นนะแอฟริกานะ 7.1 นะครับ ชาติชาร์ตเหรอซาร์ตเหรอเฮ้ยอันนี้ไม่รู้จักนะ 6.7 นะครับโซมาเลีย 6.1 มาลี 6 นะอัฟกานิสถาน 6 ซูดานใต้นะครับ 5.9 บูกินาฟาโซนะครับ 5.4 ครับบูรุนดีนะครับ 5.3 ยูกันดา 5.2 แล้วอังโกลา 5.1 ก็ออกไปในทาง แถบทวีปที่แบบว่า เป็นประเทศที่จะค่อนข้างจะ อันเนี้ย ต้องผมบอกงี้ว่าอาจจะพัฒนาด้อยกว่าประเทศที่ถ้าเทียบกับอันบนนะอันบนนะอันนี้ประเทศแอฟริกาอะไรเงี้ยที่มีการพัฒนาอาจจะด้อยกว่าแอฟริกาอะไรเงี้ยมีลูกเยอะอยู่แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วลูกอาจจะลดลงนะเพราะว่าอาจจะด้วยความรู้อาจจะด้วยเขาไม่อยากจะมีลูกกันเพราะว่าเรื่องภาษีเรื่องการเลี้ยงดูอะไรหรือเปล่าภาระอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นวิเคราะห์ในเชิงสังคมเนาะในเชิงสังคมและเศรษฐกิจมันก็มีความเกี่ยวโยงกันนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประเด็นนี้ BBC ก็ได้กล่าวบอกว่าทำไมอัตราเจริญพันธุ์ถึงลดต่ำลงนะครับอัตราการเจริญพันธุ์ที่ตกลงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับจำนวน ตัวอสุจิหรือเรื่องอื่นๆที่คนมักนึกถึงเมื่อพูดเรื่องการเจริญพันธุ์แต่เป็นผลมาจากการศึกษาและการทำงานของผู้หญิง รวมถึงการเข้าถึงยาคุมกำเนิดทำให้ผู้หญิงมีลูกน้อยลงนะครับ อัตราการเจริญพันธุ์ที่ต่ำลงนี้ในด้านหนึ่งนะครับก็นับว่าเป็นความสำเร็จของการคุมกำเนิดนะครับผม ประเทศไหนได้รับอีกประเด็นหนึ่งประเทศไหนได้รับผลกระทบมากที่สุดครับคาดว่าอัตราเจริญพันธุ์ที่ต่ำลงจะทำให้23ประเทศมีประชากรลดลงถึงครึ่งหนึ่งในปี 2100 นะครับผมในจำนวนนี้มีสเปนโปรตุเกสไทยเกาหลีใต้อิตาลีและญี่ปุ่นนะครับมีการคาดการณ์ว่าจำนวนประชากรของญี่ปุ่นจะลดลงจาก128ล้านคนในปี 2017 เหลือเพียงไม่ถึง53ล้านคนในช่วงปลาย ศตวรรษนี้นะครับ แล้วก็อิตาลีก็จะมีประชากรลดฮวบลงไม่แพ้ญี่ปุ่นโดยคาดว่าจะลดลงจาก61ล้านคนเหลือ28ล้านคนในช่วงเวลาเดียวกัน ก็สูญเสียไปจากโควิดก็พอสมควรเลยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ ตัวเลขนี้ทำให้ผม ถึงกับอ้าปากค้างครับศาสตราจารย์เมเรอร์นะที่เขาทำการวิจัยก็ได้กล่าวนะมาดูประเทศที่มีประชากรมากอย่างจีนและอินเดียกันบ้างนะครับจีนซึ่งปัจจุบันนะครับเป็น ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะฮะคาดว่าจะ มีประชากรเพิ่มเป็น 1.1 พันล้านคนนะครับในอีก4ปีข้างหน้านะครับก่อนจะลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเหลือ732ล้านคนในปี 2100 นะครับผมส่งผลทำให้อินเดียก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแทนนะครับผมประชากร23 ประเทศเช่นญี่ปุ่นไทยสเปนและยูเครนจะลดลงราว 50% หรือมากกว่านั้นแม้การลดลงของประชากรจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมแต่ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอายุประชากรมักจะส่งผลทางลบในด้านอื่นๆงานวิจัยก็ได้ระบุนะครับผมว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นปัญหาหลายคนคิดว่าการที่ประชากรลดลงจะส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อมนะครับเพราะมีคนน้อยลงการปล่อยคาร์บอนการเปลี่ยน พื้นที่ป่าเป็นพื้นที่เกษตรก็จะลดลงด้วยประชากรลดลงอาจดีต่อสิ่งแวดล้อมก็จริงแต่สิ่งที่น่าห่วงคือการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนอายุประชากรนะครับคือมีคนชรามากกว่าคนหนุ่มสาวซึ่งจะส่งผลกระทบด้านอื่นๆตามมา อีกหลายอย่างครับศาสตราจารย์เมเรอร์นะครับให้ความเห็นนะฮะ ในประเด็นเกี่ยวกับอายุประชากรนี้งานวิจัยคาดว่าจำนวนประชากรโลกที่มีอายุต่ำกว่า5ปีจะลดลง681ล้านคนในปี 2017 เหลือ401ล้านคนในปี 2100 จำนวนประชากรโลกที่มีอายุมากที่สุดมากกว่า80นะครับมากกว่า80จะเพิ่มจาก141คน141ล้านคนขออภัยครับ141ล้านคนในปี 2017 เป็น866ล้านคนในปี 2100 คำถามก็คือ หากโลกเต็มไปด้วยผู้สูงอายุแล้วใครจะทำงานเพื่อจ่ายภาษีใครจะแบกรับค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยใครจะดูแลคนชราแล้วคนจะหยุดทำงานเมื่อเข้าสู่วัยชราได้หรือไม่ เราต้อง เตรียมรับมือกับปัญหานี้ไว้แต่เนิ่นๆศาสตราจารย์เมเร่ขออภัยครับอ่านผิดตลอดเมเร่นะครับก็ได้กล่าวไว้นะ อีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่ารับมืออย่างไรดีนะฮะ หลายประเทศนะครับเช่นสหราชอาณาจักรหาวิธีเพิ่มจำนวนประชากร และชดเชยอัตราเจริญพันธุ์ที่ต่างด้วยการเปิดรับคนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศนะครับแต่เมื่อ ถึงจุดที่ทุกประเทศต่างก็มีประชากรลดลงวิธีการนี้ก็จะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รายงานว่าสิ้นเดือนกันยายน 2560 อัตราการเจริญพันธุ์ของผู้หญิงไทยอยู่ที่ 1.46 1.46 คือผู้หญิงไทย 1 คนให้กำเนิดบุตรเฉลี่ย 1.4 คน และคาดการณ์ว่าประชากรไทยจะลดลงเหลือ 69 ล้านคนในปี 2593 นะฮะ 2953 และจะเหลือ 47 ล้านคนนะจาก 69 เหลือ 47 ล้านคนนะครับผมในปี 2643 อันนี้น่าจะเป็นพศนะ 2643 นะครับ จากเดิมที่แต่ละประเทศเลือกที่จะเปิดหรือไม่เปิดรับผู้อพยพใน อนาคตเราจะได้เห็นการแย่งกันรับดึงดูดคนต่างชาติให้เข้ามาในประเทศเพราะประชากรมีไม่พอนะครับศาสตราจารย์เมเร่คาดการไว้นะ นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นๆที่หลายประเทศใช้เช่นออกนโยบายสนับสนุนให้พ่อและแม่ลาออกเพื่อเลี้ยงลูกจัดสวัสดิการเลี้ยงดูเด็กฟรีนะครับให้เงินอุดหนุนหรือให้สิทธิจ้างงานเพิ่มนะครับผมแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าวิธีการไหนจะดีที่สุดนะฮะกลายมาเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะโอ้เรื่องนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับการวิเคราะห์ก็สมเหตุสมผลนะว่าถ้าคนแก่เยอะเกินไปนะ แล้วก็ การเจริญเติบโตก็มีน้อยลงก็เป็นปัญหาอีกนะสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นนะแต่มนุษยชาติ อาจจะลดลงได้ แต่ก็มันก็อาจจะมีหลายมุมมองนะคนมองในมุมเชิงธรรมชาติคาร์บอนลดน้อยลงธรรมชาติจะฟื้นฟู การบริโภคของมนุษย์จะลดลงอะไรเงี้ยแต่ปัญหาของมนุษย์ก็คือว่า คนแก่จะเยอะขึ้นแล้วก็โอ้โหภาระต่างๆอีกนะคนทำงานไม่มีนะ ก็จะเป็นยุคสูงวัยนะยุคสูงวัยก็ต้องใช้ robot ทำงานแทนอะไรเงี้ยคนแก่จะสามารถทำงานได้ถึงอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็น่าเป็นห่วงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะอีกอนาคตอีก100 ปีนะอีกช่วงชีวิตอีกช่วงอายุคนหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นการคาดการไว้นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับลาท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์วิเคราะห์ นานาจิตตังหรือว่าวิเคราะห์ ตามความเห็นมุมมองของท่านผู้ชมได้เลยครับสวัสดีครับ